อ๋อมาทางเดียวกันแล้วแล้วตามนี่ตรงไหนวะ
มาทางเดียวกัน นี่เด้ทางรถไฟก็อยู่คนนี้
ก็เจิดมาทางพี่
เด้เด้ เด้สีเหลืองค่ะเด้สีเหลือง
เออ
พอจะมา
โอ้โห
ปาดหลอกเก็บออก มาแห้งบ่
มาแฮงแล้วรถไถขนาดรถไถขนาดนี้ก็ต้องมาแฮงตัว
พันแตกจากพันนะสองพันพี่โอโอพันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
กูรอล้อรถไถจนว่าเบี้ยวเป็นแบบนี้แหม่
เพิ่นเพิ่นเอามาเจ็ดพันบ่แตกสองอันบ่
เพียมามาส่องพี่ดูมาส่องเพียมาส่องเพียมาส่องเพียมองถ่ายเพียนะ
เนาะ ปาติโทรอ
ป๊อดขนาดรถรถไถเป็นสภาพแบบนี้จิมาเร็วขนาดใด
แม่นบ่
รถอันยางจนแตก
ในกล้องหลังก็มีอยู่เด้อล่ะแกก็เปิดไฟมาอยู่
มีมีไฟอยู่
แม่นบ่
เนี่ยเขาจะบ่เห็นเห็นไฟขนาดนี้มันก็คู่บ่ผ่อนความเร็วเอา
ไม่เห็นบ่
แม่นบ่เห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวไฟมีไฟอยู่เนาะรถน่ะ บ่แม่นว่าบ่มีไฟ
ป้าติโท รอเป็นเลขเก้าเลย แต่จะพานซองบ่น่ะ
อ๋อหนึ่งสองว่ะ
เจ็ดบ่ละมันน่ะ
สองสี่ห้าหกเจ็ดเออ
แตกซองบ่น่ะ
คันไทยแตกสอง
นี่บ่
เออ
หนึ่งสองนี่เด้แม่นอีดีตอนน่ะนี่เด้
คันไทยแตกสองงอวังทำวิดพร้อม
แตกสอง มองไหน
มันเด้มันวิดนะ ว่าอหย่างแตกนะ
น้ำมันว่าต่ำแห้งจนน้ำมันกระเด็นออกคุณว่า
บ่อันน้ำมันถังน้ำมันไฮดรอลิกบ่โอ้มันอยู่ข้างหลังนี่บ่
อืม
ป๊าด จนว่ายูออกมาน่ะ มาเร็วขนาดใดเขาจิว่าตำแบบรถไถจนแบบงออ่ะ
แต่อันนี้จะจนบุบโดนออกมาเหรอ
ดูดู เอาไปพี่เอาพี่วางล้อนี่ พูดนะ สิขับเร็วสำใดรถไฟมาแหงกว่านี้
คุณเอฟค่ะ อันนี้ต้อง
โอ้ รถปิกอัพน่ะตำอันอันข้างซ้ายข้างขวาแล้วมันสลับออกไปทางหน้าพุ่น
แล้วมันก็เลยแบบเสียหลักก็เลยไปออกข้างหน้ามันบ่
เออแล้ววันนี้รถนี่ก็เลยมาพี่หรือเปล่าแวบมาพี่หรือเปล่า
เออตามแหงแล้วรถก็เลยออกซ้ายไงตามขวารถเขาเสียหลักเขาก็เลยมาซ้ายสิบ่
เออ มึงดูล้อทางนี้เป็นอย่าง ตามตามทางขวา
ตามขวาตัวน่ะ
มันกี่แสงบ่วิดเท่าไหร่เขาว่าน่ะ
มันบ่ มันนั้นเราคือว่าบ่มีไฟแต่เขาก็มีไฟตอนต่ำจังได้เบิ่งกล้องเอา
โอ้ยอย่ามาว่า